สวัสดีค่ะ มาพบกันอีกเช่นเคยนะคะ เดี๋ยววันนี้พี่กันตรีจะมาอัปเดตผักกาดกวางตุ้งนะคะ ที่เราปลูกไปได้ประมาณอาทิตย์หนึ่งเนาะเพื่อนๆ ที่เราถอนมาปลูกนะคะ ถอนจากแปลงที่เราหว่านไว้ นี่แปลงเดิมนะคะ เห็นไหมคะว่า แปลงเดิมที่เราหว่านไว้เนี่ยเขาจะไม่ค่อยโตเท่าไหร่ เขาจะแน่นเขาจะแย่งอาหารนะคะ จะแย่งอาหารกัน ก็จะทำให้ผักกวางตุ้งเราไม่ค่อยโต พอไม่โตนะ ต้นมันจะเหี่ยวจะแห้งนะคะ เราก็เลยถอนออกมาแล้วปลูกในเป็นหลุมๆนะคะ ปลูกในแปลงเป็นหลุมๆอย่างที่พี่กันตรีได้นำเสนอไปแล้วนะคะ การปลูกผักกาดกวางตุ้ง อันนี้เป็นที่เราปลูกที่เราหว่านไว้นะคะ เดี๋ยวมาดูที่เราปลูกนะ ก็จะประมาณนี้แล้วนะคะ เพื่อนๆเห็นไหมคะว่า เวลาเราแยกมาปลูกเนี่ยนะคะ เขาจะไม่แย่งอาหารกันนะ เขาจะเจริญเติบโตได้ดีนะคะ แต่ถ้าเพื่อนๆจะหว่านโดยไม่ต้องถอนก็ได้หว่านห่างๆก็ได้นะคะ นะหว่านห่างๆก็ได้ไม่เป็นไรนะคะ อันนี้เป็นผักกาดกวางตุ้งที่เราปลูกไป ก็เลยจะพาเพื่อนๆมาชมว่าเขาโตขนาดไหนแล้วนะคะ เดี๋ยวมาดูอีกแปลงนึงนะคะ แปลงนี้ก็ได้ประมาณสักกี่วันเนี่ยไม่ถึงอาทิตย์เนาะไม่ถึงอาทิตย์นะคะ เพื่อนๆคงจำได้ว่าที่เราปลูกผักกาดกวางตุ้งไปก็จะประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวสัก 2-3 วันเดี๋ยวรอให้ตั้งตัวนิดนึง เดี๋ยวเราก็จะใส่ปุ๋ยนะคะเพื่อนๆ ปุ๋ยที่ใช้ก็จะเป็นสูตร 15 ถ้าใครมีปุ๋ยเม็ดน้ำตาล ก็ใช้ปุ๋ยเม็ดน้ำตาลนะคะ 2100 2100 นะคะ เร่งใบให้สวยงาม หรือถ้าไม่มีก็ใช้สูตร 1500 เสมอกันก็ได้นะคะเพื่อนๆ หรืออีกตัวหนึ่งเขาเรียกว่าปุ๋ยสีเขียวนะคะ เป็นปุ๋ยผัก เม็ดสีเขียวนะก็ได้นะคะ อันนี้เป็นผักที่เราปลูกไป ก็จะให้ดูผักกาดกวางตุ้งก่อนนะคะสำหรับบ้านนี้บ้านพี่กันตรีจะใช้ปุ๋ยสูตร 15 เสมอกันนะคะ จะหว่านปุ๋ยลงไป หว่านปุ๋ยแล้วเราก็จะรดน้ำตามนะคะวันนี้ให้เขาตั้งตัวอีกนิดหนึ่งก่อน หลังจากที่ปลูกก็รดน้ำให้ชุ่มนะคะ สัก3 วันก็ติดเนาะ3 วันก็ติด เดี๋ยวรออีกสักน่าจะสัก3 วันค่อยใส่ปุ๋ยผักกาดกวางตุ้งนะคะ ก็เลยพามาอัปเดตผักกาดกวางตุ้งของเรา ก็ประมาณนี้ ก็อย่างที่บอกนะคะ วิธีปลูกนะ ดินทุกอย่างต้องร่วน ต้องน้ำซึมได้นะคะ ดินต้องโปร่ง ถ้าดินแน่นไม่โตนะคะ เพื่อนๆลองกลับไปดูที่บ้านของเพื่อนๆว่าทำไมผักเราไม่โต ประเด็นแรกดินนะคะ ดินต้องโปร่ง ดินต้องร่วนซุย เราต้องหาส่วนผสมของดิน บางคนไม่มีก็อาจจะใช้ดินปลูกนะคะ ดินปลูกเป็นถุงก็ได้ ผสมขุยมะพร้าวก็ได้ แต่ว่าสูตรของพี่กันตรีนี้ จะใช้แกบขาวผสมดินนะคะ ทั้งปลูกเป็นหลุมทั้งเป็นแปลงเราจะใช้แกบขาวผสมหมด เดี๋ยวพาเพื่อนๆมาชมนะคะว่ามีอะไรบ้าง อ่ะ นี่ผักกาดขาว ผักกาดขาวเราดูผักกาดขาวนะคะ ให้ดูก่อน เพราะอยู่ใกล้กันนะผักกาดขาวนะคะผักกาดขาวเราผักกาดขาวนะคะเห็นไหมคะว่าปลูกผักนะคะ สิ่งสำคัญคือดินนะคะ ดินอย่าเหนียว ดินต้องร่วนต้องโปร่ง ถ้าดินเหนียวจบทันทีไม่โตนะคะ จะแคละแกน แล้วปุ๋ยต้องใส่ทันทีเนาะ หลังจากที่เขาติดแล้วเราก็ใส่ปุ๋ยเพราะเป็นการเร่ง ถ้าเราไม่เร่งเขาจะแคละแกนและเขาก็จะออกดอกนะคะเพื่อนๆอ้าวทีนี้เรามาดูแปลงนี้ แปลงนี้เป็นผักชีนะคะ ผักชีที่เราปลูกไว้กินนะคะ เหลือก็จำหน่าย เราใช้วิธีถอนนะคะ ปลูกแบบไล่รุ่น ถอนออกนะคะทำกำคู่กับต้นหอมนะเพื่อนๆ กำละ10 บาท 5 บาท ถ้าเหลือจากการกินเราก็นำไปจำหน่ายนะเพื่อนๆเนาะเศรษฐกิจพอเพียงสิ่งไหนที่เราปลูกใช้ได้เราไม่ซื้อนะคะ ก็จะเป็นการประหยัดค่าใช้จ่ายในครัวเรือนของเรา เราไม่ซื้อนะคะเราอาจจะซื้อเนื้อซื้อโปรตีนแต่ผักเรามีที่บ้านเราเราก็ไม่ต้องซื้อก็จะเป็นการประหยัดไปอีกทางหนึ่งนะคะเพื่อนๆก็ลองดูนะคะ ใครมีพื้นที่น้อยน้อยนิดก็ลองปลูกดู ถ้าไม่มีพื้นที่ก็ปลูกในกระบะ ปลูกในกระถาง ปลูกในกล่องโฟมได้ทั้งนั้นเลยนะคะเพื่อนๆ ได้หมดนะคะ พอดีมีพื้นที่นะเพื่อนๆตรงนี้ เรามีพื้นที่แล้วก็แสงแดดก็ส่องทั่วถึงด้วยนะคะ ก็แสงแดดก็ไม่จัดเท่าไหร่นะคะก็จะมี ให้เพื่อนๆดูว่าบ้านพี่กันตรีนะคะมีต้นกล้วยบังแสงแดดเวลาแดดร้อนๆมากต้นกล้วยก็จะบังแสงให้เรา ก็จะเพิ่มความชื้นให้ด้วยนะคะ วันนี้ก็เลยพามาชมผักนะคะเพื่อนๆ พี่กันตรีก็ชื่นชมเพื่อนๆที่อยู่ต่างประเทศนะคะ ไปดูของเขา เขาเป็นเมืองหนาวนะคะแต่เพื่อนๆก็พยายามปลูกผักนะคะ พยายามปลูกผักแต่ถึงเวลาหน้าหนาวหิมะก็จับนะคะหิมะก็ติด เต็มต้นเลยต้องคอยเอาออก ต้องคอยเอาเข้าไปในร่มนะคะเพื่อนๆ แต่เมืองไทยเรานะเราถือว่าโชคดีนะคะเราไม่มีหิมะ อากาศก็ดีนะคะเราปลูกผัก ปลูกผลไม้ได้แทบทุกอย่างเลยนะคะเพื่อนๆ เนาะ เพื่อนๆพี่กันตรีก็ติดตาม ผลงานของเพื่อนๆที่ปลูกผักที่ต่างประเทศนะเนาะทาง YouTube อะ ช่อง YouTube เวลาหิมะลงเขาต้องคอยเก็บเนาะเพื่อนๆแต่เราไม่ต้องเก็บ เมืองไทยเราเป็นเมืองที่ มีความอุดมสมบูรณ์นะคะเพื่อนๆปลูกอะไรก็ได้ แต่ขอให้มีความขยันเนาะ ขยันแล้วก็รู้ใจ เราก็จะมีกินมีใช้นะคะเพื่อนๆลองดู นะคะปลูกได้ทุกอย่าง มีทุกอย่าง